เคยสงสัยไหมว่า การเดินเพียง ห้า นาทีหลังอาหาร จะสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ วันนี้เรามาเปิดเผยความลับนี้กัน การเดินเพียงแค่ ห้า นาทีหลังมื้ออาหาร สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการศึกษาของ Journal of Applied Physiology พบว่าการเดินเบาๆหลังอาหาร ช่วยกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อให้ดูดซึมน้ำตาลมากขึ้น ซึ่งเป็นการช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี ผลจากการศึกษาชี้ว่าแค่เดินเพียง ห้า นาที ก็สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้มากถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเปรียบเทียบกับการนั่งเฉยๆ ลองคิดดูว่าการเดินหลังอาหารนั้นง่ายแค่ไหน ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะหรืออุปกรณ์พิเศษใด ๆ และยังเป็นกิจกรรมที่ทุกคนสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน การเดินหลังอาหารไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องน้ำตาลในเลือด แต่ยังส่งเสริมสุขภาพหัวใจและระบบย่อยอาหารอีกด้วย อยากรู้ทันร่างกายมากขึ้นในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามนะครับ